สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ที่รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาพยากรณ์แขนงต่างๆ แม่นยำชี้ชัดตรงประเด็นนะคะ โดยดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาพันธ์บุรณะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และเทปนี้ค่ะได้เชิญอาจารย์พรรณภาสุภาธรธรรมอาจารย์หนู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์หนูคุยเก่งมากวันนี้นะคะ ขอเชิญอาจารย์หนูเนี่ยมาเล่าให้เราฟังมาแนะนำวิชา
ค่ะ
<coughs> วิชาของอาจารย์หนูเนี่ยนะคะวิชาศาสตร์ประยุกต์เลข7ตัวชั้นสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เราฟังเชิญเลยค่ะอาจารย์หนูค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์วันนี้
ยกเวลาให้
สีสันสวยงามสดใสเนื่องจากว่าอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเนี่ยอากาศเปลี่ยนเนาะอาจจะเป็นหวัดอาจจะกระแอมกระไอไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูพูดคนเดียว
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็วันนี้จะมาแนะนำกันละกันนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วหรือว่าได้สั่งซื้อหนังสือไปแล้ววันนี้นะคะเอาหนังสือมาให้ดูนะเป็นวิชารวมศาสตร์ประยุกต์ดวงพิชัยสงครามนะคะตอนนี้เป็นชื่อตอนวิเคราะห์ดวงดาววิเคราะห์ดวงดาวเพื่ออะไรเพื่อที่จะหาในวันที่ท่านต้องการดาวอะไรเด่นนะคะจริงๆบอกว่าตรงเนี้ยมันหยิบยกมาเป็นบางช่วงบางตอนเพื่อที่จะให้ท่านได้เรียนรู้จริงๆเนี่ยทั้งหมดเลยในรูปแบบของวิชานะคะมันจะแบ่งเป็นตอน
ค่ะ
นะคะแต่ละตอนก็จะมีเขาเรียกว่าไม้ดีไม้เด็ดมีอาวุธลับของตัวเองนะคะเดิมๆก็คือทุกวันปัจจุบันนี้ก็ยังสอนอยู่นะคะเป็นรหัสชีวิตรหัสชีวิตคืออะไรก็เอาไว้ดูพื้นดวงเดิมค่ะไว้อ่านดวงนะคะอ่านพฤติกรรมการกระทำนะคะของเจ้าชะตาการแก้ดวงแก้ดาวตามหลักดวงพิชัยสงครามนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของรหัสกรรมรหัสกรรมก็จะบ่งบอกว่า พฤติกรรมการกระทำใดของคุณที่ส่งผลก่อให้เกิดเรื่องใดๆก็ตามอันนี้เป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วยกันค่ะเป็นความเชื่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของชาติภพต่างๆนะคะในเรื่องของการปฏิบัติตัวต่างๆพฤติกรรมการกระทำต่างๆแบบหลักธรรมดาวิทยาศาสตร์ก็คือกรรมการกระทำอย่างนั้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ การกระทำค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองทีนี้บอกว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงดาววิเคราะห์เพื่ออะไรวิเคราะห์เพื่อทำไมก็คือเดิมๆเลยนักพยากรณ์ทุกคนเจอแน่ๆอาจารย์ขา
ค่ะ
จะต้องมีคนก้าวมาถามว่าจะมีโชคมีลาภไหมอาจารย์
อืมค่ะ
อ๋อเขาเลขอะไรมันจะดีอาจารย์อะไรอย่างนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้จริงโดนมาบ่อยมากก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรศาสตร์ทุกศาสตร์อาจารย์ขาในทุกๆวิชาแม้กระทั่งที่อาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจี๊ยบเองสอนเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์ท่านใดจะหยิบจับในส่วนตรงไหนมาในการที่จะออกคำพยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
วิชานี้บอกว่าคัดเฉพาะดวงดาวประจำวันนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่สามารถศึกษาได้ทุกเพศทุกวัยเลยอ่ะต่ำกว่า18ไม่ได้นะคะ ต่ำกว่า18ยังไม่ได้นะคะก็สูงกว่า18หน่อยก็แล้วกันบรรลุนิติภาวะก็แล้วกันนะคะแล้วก็วิชานี้สามารถที่จะให้คุณไปคัดกรองดวงดาวหรือจับกลุ่มดาวนะคะให้เหมาะแก่อะไรดีอาจารย์ขาก็บีบให้แคบลงวันที่ท่านผู้ชมต้องการ
ค่ะ
เดือนหนึ่งมันจะมีต้องการกันอยู่ไม่กี่วันนะคะเราก็จะบีบบังคับให้ง่ายขึ้นในเรื่องของการคัดกรองดวงดาวทีนี้บอกว่าหนังสือเล่มนี้ท่านสามารถนะคะสั่งซื้อได้นะแล้วก็จะเป็นการคัดกรองเล่มที่1เนี่ยคัดกรองดวงดาวเพียงดวงเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเล่มที่2เล่มที่3ก็จะเป็นคู่ดาวหรือกลุ่มดาวอันนี้ต้องค่อยๆศึกษาไปมันว่าในเรื่องของหลักวิชาการอาจารย์ขาตรงนี้บอกว่าจริงๆทั้งหมดเลยเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะดวงพิชัยสงครามนะคะถ้าท่านเรียนทั้งหมดเต็มรูปแบบคือคัดจนได้กลุ่มดาวเลข3หลักท่านต้องเรียนจนถึงแม้กระทั่งจุดทศนิยมอาจารย์ขา
อืมอืมค่ะ
ทศนิยมจะสามารถบอกคุณได้ว่าหลัก10นะมันเป็นดาวที่จะมาช่วงนี้หลักหน่วยนะจะเป็นดาวที่จะมาในช่วงต่อไปถ้าเผื่อท่านคำนวณแล้วเนี่ยถ้าตามหลักวิชามันสามารถลงรายละเอียดได้ลึกถึงขนาดนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเอามามั่วๆอันนี้ความน่าจะเป็นในเรื่องของการคาดเดาและสถิติค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม ค่ะ
มันเป็นในเรื่องของวิชาการ
อืม
ทีนี้บอกว่าคณาจารย์ของเราเนี่ยเก่งมากมายหลากหลายท่านมากเลยแล้วก็อยากจะบอกอาจารย์เจี๊ยบว่าช่อง Channel ของเราอยู่ครบ1ปีแล้ว
อ๋อค่ะต้องฉลองกันหน่อยค่ะ
นะคะอยู่มาครบ1 ปีแล้ว ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามของเราเนี่ยมีอะไรดีๆเข้ามาใหม่ๆสดใสมีความสุขสนุกสนานเหมือนสีสันของอาจารย์สวยงามมากเลยนะคะก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยกันละกันทีนี้บอกว่า
<clears throat> ค่ะ
เราอยากที่จะตอบโจทย์ในใจ
ค่ะ
นะคะในรายการทุกๆรายการเนี่ยเขาก็จะต้องมีเขาเรียกลูกค้า
อืมผู้ดูผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชม ใช่ไหมคะทีนี้ท่านผู้ชมของเราเนี่ยส่วนมากก็จะมีวิกฤตการณ์ในเรื่องของ
<clears throat>
วิตามินเอ็มอาจารย์
วิตามินเอ็ม
<laughs> วิตามินเอ็มก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมคะส่วนมากก็จะต้องถามในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเลขคาถาต่างๆวิชานี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนทั้งหมดเต็ม
ค่ะ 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 ค่ะ
steam เต็มรูปแบบบางคนบอกกลัวชื่อวิชาอาจารย์
อืมกลัวจะต้องออกรบอาจารย์
ดวงพิชัยสงครามนะคะจริงๆมันเป็นกุศโลบายและเป็นสูตรการคำนวณตามหลักของวิชาที่เรามาทำการ
อืม ค่ะ นะ อ่าโอเค
apply เพื่อที่จะให้เข้าได้ถึงกลุ่มคน
อืม โอเคเรียนกับอาจารย์เนี่ย
นะคะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามี3คอร์สใช่ไหมคะ3 คอร์สคอร์สหนึ่งเนี่ยกี่เดือน
ใช่ เอาจริงๆนะคะ
เริ่มเลยจากคนที่ไม่มีพื้นเลย
ถ้าคนที่ไม่มีพื้นเนี่ยจริงๆนะถ้าให้เรียนจริงๆให้เป็นให้เก่งให้แน่นคุณต้องเรียนถึง3เดือน
แต่ออนเล่มหนึ่งเนี่ยเหรอเล่มหนึ่ง3 เดือนเล่มสองอีก 3 เดือนเล่มอีกเล่มหนึ่งก็อีก3เดือนปีหนึ่ง
ใช่ นะคะ จริงๆเล่มหนึ่งสาม ใช่ ใช่อันเนี้ยคุณ ใช่คุณถึงจะได้หลักของคราวโครงดวงพิชัยสงครามจริงๆ
แต่ว่าในอาทิตย์หนึ่งก็เรียนหนเดียวถูกไหมคะคุณก็ใช้เวลาแค่วันเดียวของอาทิตย์เนาะ
แต่ ใช่ ใช่
นะคะ
ทีนี้บอกว่ามันไม่ทันรับประทานอาจารย์ขา
ก็
บางท่านไม่เน้นหลักวิชาการหรือว่าอาจจะยังไม่อยากเน้นลึก
จะเอาแค่ดาวเลย
เอาเลยหนูยินดีบีบบังคับให้แคบลงคุณเรียนเดือนเดียว
เดือนเดียวได้อะไรคะอาจารย์
ได้เลขศาสตร์เลขดาวไปให้
ได้ทั้งหน่วย10หน่วย
ไม่ก็คือจะได้
เลขหนึ่ง
หนึ่งตัวใช่แต่ บนล่าง อยู่ตามหลักต่างๆ
อืม อืม
มันจะบีบบังคับให้คุณรู้ในลักษณะตรงนี้นะคะขึ้นอยู่กับการเรียนแต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะเอาให้ฉมังนะจับกลุ่มดาวได้นะคะมันจะอยู่ที่ส่วนตรงไหนต้องเรียนระยะยาวอันนี้ต้องบอกก่อน
ก็คือเอาเป็นว่าระยะยาวค่อยๆเรียนไปสัก3 เดือน
ใช่ ใช
แล้วมาต่ออีก3เดือนต่ออีก3 เดือนแต่ถ้าใครจะเอาเร่งรัดก็เดือนเดียว
่ ใช่ เดือนเดียว
และไอ้เดือนเดียวเนี่ยอาจารย์เปิดเมื่อไหร่
เปิดค่ะจริงๆเปิดวนไปเรื่อยๆนะคะอย่างเดือนมกราเนี่ยก็เปิดแล้วนะคะทีนี้จะบอกอาจารย์เจี๊ยบว่าส่วนมากคนที่ติดตามรายการของเราอันนี้หนูเปิดคือเพื่อคนที่ติดตามรายการเลยนะ
เปิดเมื่อไหร่ อืม ค่ะ
ส่วนมากจะมีทางไกลอาจารย์คะ
ค่ะ
ทางไกลมาไม่ได้ไม่สะดวกหนูยินดีเรียนทางโทรศัพท์ นะคะหนูสอนให้คุณก็ต้องโทรเข้ามาเรียนตามวันและเวลาที่เรานัดหมายกันนะคะหนูยินดีทีนี้บอกว่าบางท่านเนี่ยสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ
อันนี้ติดต่อกันเป็นส่วนตัวนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวของอาจารย์ค่ะ
ใช่แต่ทุกอย่างนะ ไม่ส่วนตัวทีเดียวอาจารย์ค่ะทุกอย่างก็คือเข้าตามระบบของสมาคมชำระเงินเป็นสมาชิกและรับวุฒิบัตรถูกต้องค่ะในราคาเพียงแค่เดือนละ
เหรอฮะ
2,000 บาทอาจารย์ขาถ้าเรียนส่วนตัวกับหนูหนูขออนุญาตนะคะหนูสอนอยู่ที่เท่านี้1,000 บาทนะคะ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเรียนกับสมาคมหนูคิดแค่ 2,000 บาทอยากให้มาเรียนอยากจะกระตุ้นกระแส ในเรื่องของการดู YouTube
ไม่หมายถึงว่าถ้าโทรส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ยเป็นสมาคม
ไม่ก็คือเข้าของสมาคมไงคะหนูสอนให้ทางโทรศัพท์
แต่ว่าเป็นของสมาคม
แต่เป็นของสมาคมราคา 2,000 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเรียนส่วนตัวกับหนูไม่เข้ากับสมาคมเนี่ยมันคนละราคานะคะก็เรียนกับสมาคมดีกว่าถูกดี
อืมโอเค ค่ะ ค่ะอาจารย์หนูก็บอกเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์หนูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ 096-584-3909 อันนี้หนูขอวงเล็บเลยนะคะว่าหนูทำเพื่อสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติจริงๆ
สาขาบางขุนนนท์ 0965843909
นะคะโดยเฉพาะ 3909 โดยเฉพาะนะคะหนูสอนให้ที่โครงการบางขุนนนท์ที่เดียวสนใจสามารถสำรองที่นั่งหรือมาเรียนที่นี่พบเจอกันตัวเป็นๆสามารถที่จะรู้กลเม็ดเคล็ดลับกันนะคะในเดือนเดียวที่นี่ได้นะคะที่โครงการบางขุนนนท์
ค่ะ
020449122 นะคะ
ค่ะเดือนเดียวไม่มีพื้นก็เรียนเดือนเดียวได้เหรออาจารย์
เดือนเดียว เรียนได้หนูจะตัดเฉพาะสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะหนูจะมีสูตรการคำนวณให้คุณเลยคุณรู้ว่าอะไรจะต้องเอาไปบวกกับอะไรใช้ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องรู้ที่มาที่ไปเพราะถ้าเรียนตามสโครปเนี่ยต้องเรียนกันเกือบปีอาจารย์คะ
ค่ะ
อันนี้ตัดให้เฉพาะบางช่วงบางตอนที่ทำเพื่อรายการแล้วก็เพื่อสมาคม
อืม
นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่า
ค่ะ
มีอาจารย์ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่ามีคนสนใจขอให้จัดเป็นสัมมนา วันเดียวจบอันนี้หนูเกรงว่ามันจะไม่ดีในเรื่องของภาพรวมหลายๆท่านเนี่ยความรู้จะไม่เสมอกัน
ค่ะ ค่ะ เออมันยากค่ะมันไม่ใช่แบบวิชาอื่นมันจะสัมมนาได้ไงนะคะ
อ๋อ มันยาก วันเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะจบได้นะคะเพราะว่าถ้าวันเดียวเนี่ยสัมมนาคืออะไรไม่ได้เรียนนะท่านผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนเลยมาพูดคุยกันมาดูเทคนิคกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มาดูเทคนิคกันว่าเอาตรงไหนคุณสามารถจับใช้ได้เลยตัวเดียวอันนี้แบบนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเรียนแบบหนึ่งเดียวจบแบบว่าทั้งเล่มเนี้ยเดือนเดียวนะคะแต่จะเป็นลักษณะของการพูดคุยสัมมนาแบบเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ โอเค
มันอาจจะยังลำบากอยู่
ค่ะ ค่ะอาจารย์หนูจะสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์ในวันพุธใช่ไหมคะวันเดียววันพุธ
วันพุธค่ะ วันเดียวสำหรับตัวนี้นะคะบ่ายโมง
ค่ะ
นะคะบ่ายโมงถึง 16 นาฬิกาเพราะว่าเรียน3ชั่วโมง
ค่ะ
แต่วิชาตามปกติเมนหลักพื้นฐานที่หนูสอนอยู่หนูยังสอนอยู่นะคะ
วันไหนคะ
วันพุธตอนเช้า
ค่ะ
ช่วงเช้านะคะ 10 โมงถึงเที่ยง
ค่ะ โอเค
อันนั้นก็คือเรียนรหัสชีวิตรหัสกรรมเพราะว่าตอนนี้มีท่านผู้ชมนะคะหรือลูกศิษย์ลูกหานะคะเข้ามาเรียนกับหนูเนี่ยก็คือหนูยังสอนอยู่เดี๋ยวจะบอกว่าเลิกสอนไม่ได้เลิกสอนปรับปรุงชื่อวิชาเพราะหนูจดลิขสิทธิ์เป็นชื่อวิชานี้นะคะจากเดิมเนี่ยรวมศาสตร์ประยุกต์เลข7ตัวชั้นสูงหนูเปลี่ยนเป็นรวมศาสตร์ประยุกต์ดวงพิชัยสงครามแล้วเพราะว่าปรับเนื้อหาให้เข้มข้นและเป็นดวงพิชัยสงครามนะคะจากเดิมเนี่ยหนูมองว่าช่วยต่อยอดในเรื่องของเลข7ตัวง่ายๆนะคะพอท่านที่เข้ามาเรียนบอกอาจารย์ขามันก็ไม่ได้ง่ายแบบ7ตัวนะคะเพราะมันคนละเรื่องมันก็คนละรูปแบบหนูก็เลยบอกโอเคถ้างั้นหนูก็ปรับนะคะปรับหมดแล้วก็ตัดในส่วนเลข7ตัวออก
โอเค อืม
nature ของเขาที่เอามาเทียบเคียงมาเป็นดวงพิชัยสงครามเต็ม steam เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะสอนแบบเชิงอนุรักษ์จะไม่มีวิชาอื่นเข้ามาปนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้โดยตรงกับอาจารย์หนูนะคะอาจารย์พรรณภาสุภาธรธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
0965843909 หรือโทรมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ02อะไรนะ 0449122นะคะอาจารย์หนูจะสอนที่สาขานี้สาขาเดียวนะคะหรือถ้าใครอยากจะมาดูดวงกันก่อนว่าฉันจะเรียนสำเร็จไหมฉันเรียนแล้วฉันจะไปหาเงินได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีชีวิตยังไงในปีนี้ในปีกุลนี้นะคะก็
ค่ะ 0449122 ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มานั่งพยากรณ์มารับการพยากรณ์ได้นะคะ เรามีพยากรณ์อยู่ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะก็มาได้ตลอดเลยค่ะทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกวันจนถึงกี่โมงคะถึงเย็นเย็น
ถึงประมาณที่นี่ปิด5 โมงคุณก็ควรจะมาก่อน 4 โมงครึ่งเนาะ
5 โมงเย็น นะคะเราก็จะได้ดูกันครึ่งชั่วโมงนะคะเราบอกไปเลยว่าค่าครู300 ค่าครู
ค่ะ 300 ค่ะ
300นะคะเป็นอะไรที่ถูกมากเลย
อาจารย์ขาขออนุญาตแฟนคลับหนูชมอาจารย์นะอ๋อมีคอมเมนต์เขามาพูดคุยกันได้นะคะเบอร์โทรหนูเนี่ย
นะคะค่ะ ค่ะ
add ไลน์ได้พูดคุยกันได้แล้วก็ชื่นชมอาจารย์มาแล้วก็ถามว่าอาจารย์รับดูส่วนตัวเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็
อ๋อ
อาจารย์ทุกท่านค่ะรับดูส่วนตัวทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากินเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ใช่ราคานี้นะบอกก่อนนะ
เอาไม่ใช่ราคานี้ไม่ใช่ราคานี้ค่ะนะคะก็ติดต่อกันมาได้ค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเพราะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของอาจารย์หนูให้อาจารย์หนูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่ะทีนี้อาจารย์คะ ทีนี้บอกว่า ตัวหนูรับให้ฤกษ์ด้วยนะคะมีท่านผู้ชมท่านหลายท่านสนใจติดต่อเข้ามาวิชาดวงวิชาสงครามมันว่าในเรื่องของการให้ฤกษ์ได้เพราะฉะนั้นหนูให้ฤกษ์ด้วยนะคะแต่หนูขอประกาศเลยว่าหนูไม่ให้ฤกษ์ผ่าคลอดเด็ดขาดสำหรับท่านที่ขอเลิกแต่งงานมาหลายคู่แล้วนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักจากฤกษ์ของหนูแล้วก็
ค่ะ แต่หนูไม่มี
แต่หนูไม่มี <laughs> แต่หนูไม่ให้ฤกษ์ผ่าคลอดด้วยแล้วก็ ฤกษ์ทุกฤกษ์หนูให้ยกเว้นฤกษ์ผ่าคลอดนะคะอันนี้บอกก่อน
เอาเป็นว่าโทรมาปรึกษาที่สมาคมได้นะคะว่าคุณต้องการอะไรและเดี๋ยวทางสมาคมเราเนี่ยก็จะจัดหาอาจารย์ที่เหมาะสมให้เองถูกไหมคะ
อ่า ค่ะถูก
คุณจะหาเลิกเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวทางสมาคมจะหาให้เองหรือว่าคุณอยากเรียนอะไรนะคะอยากเรียนวิชาอะไรคุณมีพื้นอยู่หรือไม่มีพื้นอะไรก็ทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะรับโทรศัพท์แล้วเขาก็จะให้คำปรึกษาได้ว่าคุณควรจะเรียนวิชาอะไรเริ่มเมื่อไหร่โทรมาติดต่อเราได้เลยค่ะที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้ แนะนำให้ ค่ะ ค่ะ
02-044-9122
อาจารย์หนูขออนุญาตอีกสักนิดนึง Facebook อาจารย์เจ๊บอกว่าอาจารย์หนูนี่แหนพูดมากจริงๆเลย
ได้เก็บค่าโฆษณาอาจารย์หนู
Facebook Facebook ค่ะ Facebook พรรณภาสุภาธรธรรมนะคะเป็นชื่อของหนูจริงๆนะคุณสามารถ inbox เข้ามาสั่งได้
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยนะคะแล้วก็จริงๆรายได้เนี่ยส่วนหนึ่งหนูก็ทำบุญอาจารย์ค่ะ
โอเค ค่ะ
ทำบุญด้วย
โอเคเมื่อกี้อาจารย์ค้างอยู่ว่าถ้าจะเรียนสาขาบางขุนนนท์มีสาขาวัดราชนัดดามีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
022217662 หรือถ้าใกล้นางเลิ้งก็ไปเรียนที่สาขาป้อมปราบศัตรูพ่าย
ค่ะ
026298181 พวกนี้เราเปิดหาใน Facebook ได้เนาะ
ได้ได้
ว่าสมาคมเราโฆษณาอะไรยังไง
ใช่เข้า Facebook ได้นะคะ
นะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปเรียนที่นั่นหรือเป็นแฟนคลับอาจารย์คนไหนรู้จักอาจารย์คนไหนอาจารย์คนไหนสอนที่สาขาไหนนะคะเพราะบางอาจารย์อาจจะไม่ได้สอนทุกสาขา
ติดตามได้เลย ถามมาได้เลย ใช่ใช่ติดต่อสอบถามได้
นะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
ของเราเนี่ยอาจารย์ขาเพจบางขุนนนท์ก็มีนะ
อะไรนะคะ
เพจของบางขุนนนท์เราเนี่ยมี
มีค่ะมีค่ะ
inbox เข้ามาถามได้
สาขาป้อมปราบก็มีกันทั้งนั้นแหละค่ะ
จะดูอะไรนะคะอยากดูดวงไหมเข้าวันไหนหรืออยากจะนัดอาจารย์ท่านใดเชิญได้เลย
โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะเราก็เป็นที่พึ่งของประชาชนทั่วไป
อ่า ค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์หนูไปเดี๋ยว
หมดแล้วหนูอยากจะขายสมาคม <laughs> ขายสมาคมทุกอย่าง
พี่จะไปเก็บค่าโฆษณากับอาจารย์หนูนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณอาจารย์หนูค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ